สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ นิ้งก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่นิ้งซื้อจากร้านพี่หนุ่งนิ้งที่กาดหน้ามอมานะคะ ก็ใครอยากเห็นบรรยากาศเดี๋ยวเราก็ ไปดูกันเลยนะ
เลี้ยวซ้ายมาเลยเร็ว
โอเค ทุกคนคงเห็นไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ซื้อมากันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะที่เราซื้อมานะคะ ก็จะเป็น มาการองแซมมี่นะคะ นี่นะ ก็มีเป็นแท็กนะคะ แท็กเป็นรุ่น Merry Christmas นะคะ นี่ ball chain สีฟ้าด้วย slow มากนะคะ แต่ว่าในกล้องมันมองไม่ค่อยเห็นเลย เนี่ยมัน slow จริงๆ กล้องนี้นะคะ มันจะเป็นไส้สตรอเบอรี่นะ ด้านหลังน่าจะเห็นนี่ slow มาก โอเค นี่นะที่เราซื้อมาก็ มีเป็นตัวชิ้นต่อไปนะคะ ก็เป็น Pineapple นะคะของ iBloom นะ ตัวนี้ ซื้อมาจากร้านพี่หนิงเห็นว่าแพ็กเกจมันเรียบแบบนี้เขาใส่กล่องไว้นะคะ มัน slow มากๆเลยนะทุกคน นี่นะ โอเค เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ นี่นะ คือมัน slow แล้วแบบกลิ่นมันหอมสับปะรดมากๆ โอ้ยยังไม่ขึ้นเลย ที่เราบีบในซองเมื่อกี้ นี่นะ เขาจะมีเป็นรูเสียบปากกาด้วยนะคะ จึ๊บ นี่ ก็จะเสียบปากกาเป็นแบบนี้นะคะ ก็น่ารักดีนะ แต่ว่าแอปเปิลมันอันเล็กเกินไปนะคะ เราเลยเอาอันนี้มา นี่เราแบบ นุ่มมาก นะคะแล้วก็มีเป็นสับปะรดตรงนี้จุกสับปะรด นี่นะคะ แต่ตัวนี้เราไม่เห็นลายเส้นถ้าเกิดใครรู้ลายเส้นคอมเมนต์หน่อยนะคะเราเห็นแต่แอปเปิลนะ นี่นะ slow มากเลยนะคะไม่ขึ้นแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะ ชิ้นนี้นะคะคือเราชอบมากๆแล้วก็อยากได้มันนานแล้วนะคะก็เป็น Peach Eye Bloom ไซส์กลางนะคะนี่นะ ด้านหลังนะคะก็มีเป็นคำเตือนอะไรประมาณนี้ Do not eat นี่นะเราซื้อมาเป็นสีชมพู สโลมาก โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ
อันนี้มันเหนียวมากเลยนะคะ
ชึบ หอมพีชมาก นี่นะคะตัวนี้ก็เป็นแพ็กเกจนะ แล้วก็มีเป็นตาข่ายนะคะ สโลมาก แล้วเขาก็มีลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะเขียนว่าบลูมนะคะ นะคะก็เป็นลายเส้น สโลมาก นี่นะคะก็เป็นของแถมนะคะ เดี๋ยวไว้มาทำกันนะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย